บินปลาโยนของเด็กครับ ดูครับ อย่างสนุกครับ อย่างสนุกครับ ลูกเครื่องมาไปแดกแล้วเนี่ย โคตรมัน เดี๋ยวเราจะโยนอีกทีนะครับ เราก็กดแล้วก็ปล่อยอย่างกับพื้นก็ได้นะครับ แบตใกล้จะหมดแล้วครับ มีแรงขึ้นไหม โอ้ แบตหมดไม่ไหวละ อันนี้เล่นมาตั้งแต่ในสนามนะครับ แต่เราก็โยนมันก็จะลอยอยู่ แต่แบตมันหมดมันอ่อน ไม่มีแรงดันละ เพราะวันนี้ไปเล่นจากสนามมายังไม่ได้ชาร์จเพิ่งมาถึง นี่เฉพาะโยนในสนามนี่ก็ประมาณ 20 กว่ารอบแล้วนะ มาเล่นอีก เอา <laughs> ไม่ได้กด ยังขึ้นได้นะครับ แบตหมดแล้วนะครับ อ่อนลงแล้ว อันนี้หมดของจริง เล่นหมดมากอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวแบตเนื้อเสียเวลาเราชาร์จนาน นี่เราไปชาร์จไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปให้เด็กเล่น